สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาตากข้าวอีกแล้ว ตากยังไงให้ข้าวแห้งเร็ว มาดูวิธีกันเลยจ้า หลังจากที่เขาเฮามากองไว้หม้องลานแล้วแม่นบ่จ้า เฮาก็ทำการใส่คทานี่ล่ะจ้า ใส่คทาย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 ออก บริเวณรอบด่างเขียวเฮาจ้ะ มันสิมีคทาแบบ เอ่อ ปลายเรียบๆกับคทาเป็นแข้ว เป็นแข้วห่างๆ นี่ แบบนี้จ้ะ ในการกวาด กวาดสลับไปสลับมา ทำเป็นฟันปลา เฮ็ดให้บางบาง แห้งเร็ว ถ้าหนาเราก็ต้องปิ้นกลับดู๋ดู๋เอาจ้ะ บริเวณตากข้าวจะเป็นบริเวณวัด บ้านอาศัยวัด วัดอาศัยบ้าน พึ่งพาอาศัยกันจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าข้าวหน้าน้ำ คนก็มาตากข้าวตากน้ำเต็มเลยจ้ะ ข้างในก็สิมีอีกเด้อจ้ะนี่ ข้างใน ข้างในก็จะมีอีก เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งข้างในจ้านี่ อันนี้คือเอาออกไปแหน่แล้วจ้านี่ ออกไปแหน่แล้ว มื้อนี้คนกอกก็สิกอกจ้า เพราะว่าข้าวแห้งแล้ว สองแดดสามแดดก็พอเอาจ้า อืม กอกข้าวต่อ ยายไปนำ กอกไปนำ อืม ยายไปนำ กอกไปนำ ข้างนอกก็มีอีกจ้ะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่อันตรายที่สุด ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดนะจ๊ะเนาะ นี่ บริเวณวัดนี่ตากได้จ้า แต่ว่าหนทางเราบ่ได้ไปตากเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าคนเที่ยว คนเที่ยวอยู่ เพราะว่าเราก็ใช้บริเวณวัดนี่ล่ะจ้า พึ่งพาอาศัยกัน ช่วยกันนะจ๊ะเนาะ ที่ก็กว้างบริเวณกว้างกว้าง นี่ของวัดก็มีจ้า เป็นข้าวก่ำจ้าวัด วัดจะเป็นข้าวกล่ำข้าวดำ นี่ เพิ่นก็บ่ทันได้เกี่ยวจ้า ประมาณนี้จักหน่อยพู้นล่ะจ้านี่ ชาวนานี่จ้ะเนาะ ชีวิตชาวนากว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ด ลำบากตรากตรำ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็ปรับไปตามยุคตามสมัย ดำก็ดำ บ่ได้ดำหลายเด้อจ้ะ ใส่ อ่า การหว่านเอา หว่านเที่ยเดียว ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ถึงฤดูเก็บเกี่ยว เกี่ยวเลย แต่กี้เทิงดำ เทิงดำ เทิงไถฮุดไถหยัง มีขี้เหี่ยขี้กากเพิ่นก็เก็บออกจ้า นี่ ข้าวก็งาม ไปสีก็บ่มีกากมีใย ก็กินสบายจ้ะ ก็ค่อยเฮ็ดเอา อืม ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อใหญ่ไปแล้วบัดทีนี้ อืม กอกถุงเดียวนี่ติ กอกถุงเดียวนี่ติ
เห็นมันแดดอยู่ก็เลยบ่ทันกรอบดอก มันก็ปลูกแม่หมด
อ้อ แดดเบิดมื้อล่ะนี่
เออมันก็ปลูกก็เลยเลยเศร้าซะก่อน
แดดเบิดมื้อ
มันก็ปลูกก็ทีนี้
คือสิฮ้อนเอาคักเนาะนี่ข้าวปลูกเนาะ
อืม
ป๊าด บ่มีฮอดหญ้ามันดู บ่มีฮอดขี้เหี่ยขี้หยัง ข้าวงามเนาะ พู้นน่ะ ข้าวงาม อืม ข้าวสีงามงาม พู้นน่ะ อยู่ข้างในก็มีอีกติ ข้างในก็มีอีกติ
นี่ เอาว่าสิกรอบ ว่าสิกรอบเอาเอาอิหยังลากอิหยังเข้ามานั่ง
ก็จังว่าเหรอมันมันเป็นหยังว่าซั่นดอก
ว่าสิกรอบเพิ่นโอ้ยมันแหงเขาปลูกตากจักหน่อยเนี่ยเอากลับบ้านไป
ไปไส
กฐิน
บ่อันวันเกิดเพิ่นซื่อๆกฐินวันที่สิบพุ่น
แก่อืม แก่โอ้
เขาบ่แล้วบ่ไปไสดอก
แก่แล้วว่าไป
เออ บ่ได้ไป ผู้ใดบ่ไปนำเรา
อืมว่า ว่าเขาปลูกของหนึงเหรอเนี่ยนี่บ่ไปแล้วบ่บ่รู้แล้ว
ฮ้อน ไป คนก็จะพลุกพล่านจักหน่อยช่วงนี้ เที่ยวเข้าเที่ยวออกจักหน่อยก็รถก็มาเทข้าวจ้ะบัดทีนี้ พู้น ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาข้าวขึ้นแล้วมื้อนี้ ก็ขอก โอ้ อยู่ข้างในพู้นก็มีเดะ ลาน ไปไว้ข้างใน พาย่างไปทางพู้น ทำการไปก่อน ทันได้แล้วไปทางพู้นต่อจ้ะ พาไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ ส่ายข้าวก่อน เพิ่นตากข้าวไว้ซั้นเดะ ข้าวงามนะปีนี้ผู้ใดกับหมานผู้ใดกับหมาน โอ้แก่แล้วตัวนี้ทางนี้ อันนี้ก็แม่นนะจ๊ะนี่นี่ของน้องมดนี่ นี่ก็แม่น เพื่อไปหน่อยแท้เขา ได้ซ้ำนี่แต่ไปก็ได้กิน นี่ ตากไว้หญ้าเป็นจังใดเนาะนี่เนาะนี่ เดี๋ยวปีนจะข้าวก่อนเผื่อมันซุ่มขึ้น อืมซุ่ม ซุ่มซุ่มซุ่ม เดี๋ยวจะทำการ เอาเผาก่อนจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้า โอ้ยไม่ได้เอาอันนี้มานำ ไม่ได้เอาอันนี้มานำ เศร้าเมียแล้วเราก็ไปสู่งานต่อ สู้งานต่อ นี่จ้ะ เฮ็ดจักน้อยก่อน อันนี้ก็เป็นข้าวเฮาเลยจ้ะนี่ข้าวเฮา ข้าวเราข้าวน้อยๆนี่ค่ะ อันนี้ได้สามถุง นี่ไก่มาจากบ้าน โอ๊ย ตายแล้ว อืม มองละอ้อยไอ้แง่ มันถือฝนบ่นี่มันเลยดำบ่งามเลยว่ะ ก็สิได้เขา แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย จ้ามา ทางพี่ก็มีอีกจ้ะ พี่ เราก็สิทำการ ปีนเขา ปีนเขากับเขาจ้ะ ปีนเขากับเขาเบิ่งบรรยากาศแหน่โอ้ย ฮ้อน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  ไปส่ายข้าวก่อนที่นี่ ไม่อยากจะข้าว บ่ มันก็ตากจ้า พาไปเบิ่งข้าง ใกล้ๆ พาไปดูใกล้ๆ นี่เราจะเฮ็ดหม้องระบายนำจ้ะ เฮ็ดหม้องระบายข้าวนำ ให้มันแห้งดี ให้แห้งไว นี่จ้ะ นั่นแหละฮะกะ เฮ็ดสลับกัน กลับไปกลับมา หม้องแนวอันนี้เราก็เฮ็ดคือกันจ้ะนี่ นี่ เป็นงูกินหางเลยบัดนี้ ประติมากรรมในการตากข้าว ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้า